สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับให้กระโดดสองจังหวะแบบไวๆนะครับ จะเก็บหมีลุงได้หมด ให้วิ่งปกติได้เลยนะครับ บริเวณนี้เก็บหมีลุงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับวิ่งปกติไม่ต้องกระโดดนะครับกระโดดหนึ่งจังหวะเก็บหมีลุงด้วยนะครับให้กระโดดหนึ่งจังหวะเพื่อเข้า bonus time นะครับถึงกองเยลลี่ให้กระโดดสองนิ้วไปเรื่อยๆนะครับให้รีบกระโดดเก็บลูกไฟนะครับลงแท่นแล้วรีบกระโดดสองจังหวะนะครับพยายามกระโดดหนึ่งจังหวะเก็บหมีลุงด้วยนะครับ พยายามเก็บหมีลุงด้วยนะครับ กดปุ่มกระโดดค้างไว้กระโดดยื้อสองจังหวะครับ พยายามบินชนสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ skill ใกล้จบบินสูงยื้อนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้จำนวนวิญญาณเนี่ยมันเป็นสิบหกนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องยื้อนะครับ ตรงนี้เนาะให้จำนวนวิญญาณที่ต้องกินเนี่ยมันเหลือสิบเจ็ดนะครับ ไม่ต้องยื้อนะครับ ให้กินวิญญาณตอนเป็นร่างปีศาจได้เลย จำนวนวิญญาณที่ต้องกินเนี่ยต้องเป็นสิบเจ็ดนะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเก็บหมีลุงด้วยนะครับ skill ใกล้จบบินชิดขอบจอบนกระโดดยื้อสองจังหวะครับ skill ใกล้จบบินชิดขอบจอบนกระโดดยื้อสองจังหวะครับ